รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการ
ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยละกันนะครับ เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย จบจบ มาเซ่มาเซ่ ชน สุดยอดสุดโคย เมาจัดเลย โอ้จะตายจะตาย ไปก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีชาวโชว์เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกมไหม ก็โอเคนะครับก็อยู่เกมไหมครับเหมือนเดิมแล้ว เช่นเคยนะครับน้องๆหนูๆทุกคน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอวันนี้มัน อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ คอยสนับสนุนพี่มาโดยตลอดเลยนะครับผมนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ part ที่5แล้วนะครับผมพี่ก็ หายการเจ็บคออะไรแล้วต่างๆนานาแล้วครับผมนะพี่ก็สามารถที่จะกลับมาทำคลิปแบบพูดได้ตลอดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้พี่ก็จะ ทำการที่จะไป part ที่5จะทำอะไรดีอ่ะคนแบบให้น่าดูอ่ะ เอาไว้เดี๋ยว นางงานละกัน อาจจะทำคลิปเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตี monster ดีกว่าEP ที่5พี่คิดออกแหละ พี่จะไม่ทำอะไรให้มากมายตี monster ดีกว่านะครับน้องๆตี monster ตี monster ตี monster กันดีกว่า ไป let's go โอ้โห โอ้โหไม่โคตรชิล มาแล้วนะครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยละกัน ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับผมนะ ดื่มน้ำจัด อันนี้ก็คือแบบน้องผมนะครับถ้าทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจ เล่นกับใครเล่นกับน้องนะฮะ เล่นกับน้องเหมือนเดิมไง ถามเยอะว่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำบ้านดีกว่า ทำบ้านด้วยแล้วก็ไปตี monster ด้วยดีกว่า เนาะ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วมัน lag มากเลยอะ ถ้ามัน lag แล้วมันกระตุกก็ขออภัยณที่นี้ด้วยละกันนะครับน้องๆโอ๊ย จะตาย มาสิมาสิ โทษโทษโทษ ไอแอมจะพักอยู่ <laughs> รถไฟไม่มีแล้วต้องเดินนะ ทำทางมาให้เดินหรือไงวะโอ้ แม่งเอ้ย ชีวิต ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะตายมันจะตาย นี่นะกูไม่ตายมันจะตายแต่กูไม่ตายอ่ะ <laughs> เนี่ยกูเจอหมาแล้วเนี่ย เนี่ย ไอ้โบ้เนี่ย มาเอามันดิ เราอยู่บนบ้านอ่ะไม่รู้บ้านหลังไหนอ่ะ มึงไปหามันเนาะ อุ้ย ตายเหี้ย ทุกคนอย่าไปบอกน้องพี่นะคะเพราะพี่ทำการเสกของอะไรมาบางอย่าง พี่ ได้ทำการทำอะไรนะเสกของมา พี่ได้แบบ ทับโหมดนะครับเกมโหมดอ่ะเป็นพระเจ้าอ่ะ นั่นแหละแล้วพี่ก็ทำแบบ เอาของมาเต็มตัวไปหมดเลย อันนี้พี่ฟาร์มเองหมดเลยนะครับน้องๆ แอปเปิล enchant อ่ะพี่ฟาร์มเองนะ พี่ตัดไม้อ่ะทั้งวันอ่ะ โหแบบโคตรเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยล้าจัด ตัดไม้ด้วยแล้วก็ game mode game mode ก็คือแบบ game mode น้องๆน่าจะรู้อ่ะ game mode คืออะไรอ่ะ เสกของอ่ะ แต่พี่ไม่เคยเสกของนะเว้ย จริงๆนะ ของพี่14บล็อกอ่ะพี่ไม่เคยเสกนะครับบอกก่อนตัดไม้ได้อย่างเดียวครับตัดไม้อย่างเดียวครับแค่นั้นแหละ ไอโบ <laughs> น้องพี่เล่นกับไอโบไอหมามันอ่ะ เอาอย่างงี้ สร้างบ้านดีกว่าเนาะ EP ที่สร้างบ้านดีกว่า EP ที่5สร้างบ้านดีกว่า EP ที่4ก็สร้างบ้าน ใครเคยดู EP ที่4แล้วมั่งใครเห็นใน EP ที่4แล้วมั่ง EP ที่4ที่พี่ที่สร้างบ้านใต้น้ำเนี่ย อันเนี้ยทุกคน อันเนี้ย เห็นป่ะ เห็นมือพี่ป่ะ แป๊บนึง ทุกคนเห็นตรงข้างหน้าอันนั้นไหมครับจะอันนั้นอะอันนั้นอะ อันนั้นแหละ วิธีทำการที่แบบสร้าง มาแล้วนะครับผม สร้างบ้าน EP ที่4กระต่ายน้ำนั่นแหละ ทุกคนเคยเห็นแล้วล่ะ เนาะ EP ที่5นี่ก็สร้างบ้าน อีกเวลา แต่สร้างบ้านอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนแต่ไม่ได้สร้างบ้านแค่ตรงเนี้ย สร้างบ้านตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดู ลานลาวที่พี่สร้างบ้านเอาไว้ ขออนุญาต เปิดประตูเร็วจะตกตาย คนดูยากไหมอ่ะดูยากก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่ต้องเล่นแบบนี้อ่ะ อ้าว <laughs> ลืมไป รถไฟ รถไฟจะไปโคราชต่อจากลำปางถึงราชบุรี เฮ้ยมึงอย่าดันดิ กูเล่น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 ยากๆอยู่ไอ้เหี้ย มึงไม่ผลักกูจะตีมันตายได้เนี่ย มึงดูกูปรับหมวดเนี่ย ปวดแขนว่ะ เหี้ยกูปวดแขนว่ะ เอาเอา เอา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  เอา โอ้ตกไปไกลกว่าเดิมอีก ง่ายๆเลยตอนเนี้ย เอาจากคลิปแม่งเลยจบไหม เวน Let's go มีน้อยสร้างบ้าน <laughs> มีน้อยสร้างบ้านนะผมสร้างบ้านแล้วนะ เนี่ย <laughs> ยามฝนตกผมก็เดินออกมาเล่นในยามฝนตก แม่สอนไว้ว่าอย่าเล่นนะฝนตก ไม่นะ แล้วมันจะพาผมกลับไปที่เดิมอีกแล้วกูไม่ได้ไปไหนอีกแล้ว เฮ้ย ขอ5 วิแป๊บหนึ่ง เอาละครับเมื่อกี้ผมก็ขออนุญาตตัดไปก่อนละกันตัดมาถึงตรงนี้เลยละกันนะครับวาร์ปมา นั่งประตูมิติ วาร์ปมา รอด้วยดิ ไม่รอกูเลยอ่ะเวน ไป <laughs> มาเก็บของเร็วมาเก็บของ เก็บของเร็ว ไอ้เหี้ย พระสุเมนกูโดนตีตาย กูไม่รู้ว่ามันจะโดนนั่นน่ะ แม่งตาย มันตาย อะไรอ่ะ ฟังอะไรหายอ่ะ ฮะ ครบยัง นี่แหละครับทุกคนอันนี้ก็คือบ้านพี่อันหนึ่งนะครับ แล้วทุกคนอยากจะให้พี่สร้างบ้านแม่เด็กๆน้องๆหนูๆหรือ ไม่พี่ก็ไม่ต้องสร้าง ใครอยากแบบ ดูพี่สร้างบ้านไหมล่ะ EP ที่5สร้างบ้าน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าคนดูแม่งไม่อยากดูอ่ะกูรู้แล้ว สร้างอะไรดีกูทำอะไรดี มึงเห็นไอ้มานี่ ฟังกู ฟังพี่นะ มันมีซอมบี้อ่ะ เราไป ขอเล่าหน่อย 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 บอกว่าขอเล่าหน่อยเดี๋ยวโยนมาให้หน่อยสิ โยนมาอ่ะ
จน เครียด
มึงตาย
โลก
มึงตาย เอามา ขอเล่าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยนก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนกอะไรกูตกตาย นกอะไรอ่ะ ฮะ อะไรนกอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือนกอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนรู้ไหมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน มันคือนกเฮ้ย เฮ้ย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  อ๋อ เฮ้ยเชี่ยมันน่าฆ่าว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ สตีฟสตีฟสตีฟสอง สตีฟหนึ่ง สตีฟหนึ่ง ไอ้ตีฟมึงออกมา ไอ้ตีฟ ไอ้ตีฟ ไอ้สัตว์มึงออกมาหากูที่เฮ้ยเชี่ยมันหากูเฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ปลาหอกซอมบี้ปลาหอก อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูโดนเลย กูกะกู เอเดอะไมเวิล มามามาดิมาดิ มาดิเหี้ยอะไรอ่ะมาดิ มาดิมาดิปลาหอกทำไมปลาหอกทำไมอ่ะครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับเพื่อนกูกลัวมึงอ่ะเอ็นเดอร์โป ฆ่ามันฆ่ามัน หอกหอกหอกเก็บหอกเก็บหอกได้ไหม โอ้ เนี่ยมันอยู่ข้างบนนะมันบินอยู่ข้างบนอ่ะเอาธนูยิงมันดีกว่า เราเปลี่ยนเอาธนูยิงมัน สอยสอยสอยเอ้ยจะตายจะตายจะตายแล้วน่ะ สวยตายแน่บอกเลย ตายแน่ร้อยร้อยร้อยเปอร์ดูความแม่นนะครับ ว่าไหนละ ไหนอ่ะ เอ้ยอยู่ข้างบน ไอ้เชี่ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ย มันมีอยู่สองตัวไอ้เขาเรียกว่านกอะไรนะ นกอะไรนะ เฮ้ยเชี่ยไม่โดนเลยว่ะ
มีสองตัวนะตัวไม่แน่นอน
เฮ้ย
ไม่จริงไม่จริง
จะตาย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 
เอ๊ะ
กูไม่ได้ยิงมึงด้วยกูยิงข้างบนอ่ะว่าลงมาโดนหัวมึงหรือเปล่าธนูอ่ะ แต่ลืมนะว่าธนูมันล่วงได้นะเว้ย
แม่
เฮ้ยอีเชี่ยจะตาย ถอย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  นอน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  ไม่ได้นะไม่ได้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 นอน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  ดวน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  ไอ้เชี่ยนอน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  ผมผ้า ฮึบ ฮึบฮึบฮึบจะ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  นอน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  เอ้ยวันที่สอง เวลาแม่งไวเหมือนโกหกเลยว่ะคุณดู อ้าว ประตูอยู่ไหนวะ อ้าวมันประตูหายไปไหนอะ อ้าว <laughs> แล้วมันหายไปไหนนกอะ อีไม่นะ มึงว่าจะหนุ่มจะรั่วใส่หัวกูป่ะ ไม่รั่วไอ้ควายมันอยู่นั่น มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยกูรู้ละ เราจะเล่นอะไรกันดีคุย ไอ้เหี้ยของกูตาย ของกูตายหมดเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรครับน้อง โอ้คนดูแม่งก็รู้หมดเลยดิเหี้ยอะไรเงี้ย กูสั่งบอกคนดูไว้ ของกูเต็มตัวไปหมด
เที่ยง เอา
คนดูไม่เห็นอะไรใช่ป่ะครับ ผมว่าคนดูน่าจะไม่เห็นละ เดี๋ยวก็หาว่ากูแบบโอ้ยพี่เสกของอ่ะพี่มึงมันเสกของไงพี่มึงมันโง่มึงมันเสกของมึงมันไม่ได้ฟาร์มจริงๆหรอก กูรู้เดี๋ยวไม่ต้องมี คอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์น่ะ ไอ้เหี้ยสตีฟประสาทกูจะตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายครับ ม้ากูไม่หนีอะไรวะเนี่ย โอ้ย วันที่สองก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่หานะลองดู เอาอย่างนี้ เรารอให้ถึงตอนมืดเราจะไม่นอนแล้วเราจะฆ่านกให้ได้ เราอยากดู พี่อยากรู้ว่านกอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ มึงว่าไงโอ๊ต ฆ่าแม่งไหมนกอ่ะ ฆ่ามัน เราต้องฆ่ามันนกอ่ะ ไม่สตีฟมึงฟังกูนะเว้ยเราต้องฆ่ามันนะเว้ยสตีฟ สตีฟมึงฟังกู
มึงฟังเหี้ย
สตีฟ มึงอย่าบ้าเรา มึงมารับกูก่อนกูไม่มีรถไฟกลับมา สตีฟ ไอ้สตีฟ ไอ้เหี้ยเจ็บ ไอ้เหี้ยเจ็บ มึงมารับกูก่อนนะมันไกลเกินไปอะนะ มารับกูเดี๋ยวนี้เลยอะ เร็วสิ ให้ไวสินาย เอ๊ะ แกะมันปี้กันหรือเปล่านะเอ๊ะอ้าว แกะไม่ใช่แกะบัก <laughs> ต่อ ทุกคนถามว่า iron golem มันมาได้ไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอายังไง iron golem ใช่ไหมตอนนั้นน่ะพี่นอนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฝนมันตกด้วย นี่แหละตกแบบนี้เลยคุณดู ตกแบบเนี้ยตกจากตึกอ่ะ ดีว่ะเหี้ยแม่งกับตาย เหี้ยเดี๋ยวโอกาสได้กันพักกันแล้วกัน ตอนมืดเกินไป เดี๋ยว monster เกิดเยอะเกินเอารู้ไหมคนดู เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง ก็คือตอนนั้นนะพี่นอนอยู่ใช่ไหม พี่สร้างบ้านเสร็จแล้วล่ะแล้วพี่นอนอยู่แล้วอยู่ดีอ่ะ เขาเรียกว่า monster มันเกิดเองแล้ว monster ซอมบี้มันเกิดเยอะเกินไป แล้วทีนี้พี่เลยนอนอยู่แล้วพี่ก็ฝันว่าไอ้ iron golem อ่ะมันเกิดเยอะ นั่นแหละตอนนั้นแหละ iron golem มันก็กลายร่าง แบบโดนพวกแบบ monster แบบกลืนกินไง แล้วทีนี้แบบพวกแบบมันก็เลยโกรธมันก็เลยแบบ เอาสร้าง iron golem มาแบบทางลับอ่ะ ยานดาวอากาศมันก็เลยแบบ จุดปะทุแบบ ทาง ขั้วโลกเหนือ แล้วมันก็ตาย ใช่ใช่ใช่แล้วซอมบี้มันก็แบบ บอกว่าแบบ ถ้า iron golem ไม่ฆ่ามันมันก็จะไม่ฆ่าซอมบี้เหมือนกัน แล้วทีนี้ iron golem มันก็บอกว่า โอ้ไม่หรอกนะข้าจะฆ่าซอมบี้เพราะว่าซอมบี้มันเป็นแบบ เป็นสิ่งที่น่าพิศวงอ่ะ เป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะ แล้วทีนี้ซอมบี้มันก็บอกว่า โอ้ถ้า iron golem เองสามารถฆ่าได้ ในพริบตานี่ก็ สามารถเก่งได้แล้วนะ แล้วทีนี้ซอมบี้มันก็บอกว่า ซอมบี้ไม่ได้แล้วซอมบี้มันก็บอก iron golem ว่า โอ้ทนายนี่ เก่งจริงนี่นายสามารถฆ่าข้าได้ตายหรือเปล่านะ แล้วซอมบี้มันก็บอกว่าโอ้ไม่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  ฮะ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ แล้วมันจะกลายเป็นอย่างนั้นแหละครับคุณดู ประมาณนั้นนะครับคนดูเรื่องราวของ Iron Golem มันก็จะกลายเป็นแบบ Iron Golem นะครับผมทุกคน ไม่เอาไม่เอา แค่นี้กูยังไม่ได้กินเหล้าเนี่ยกูยังพูดแบบลิ้นเปียๆเลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นหมาหรือเปล่าหมาอยู่ตรงไหนเอ่ย หมาตรงไหนเอ่ย เห็นหมาหันหมาแวบๆ เห็นหมาวะเห็นหมาแวบๆมันอยู่ไหนวะ หมา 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 มึงจะหาแม่มึง หมากูไม่ได้หมามึง ไอ้สเตฟมึงอย่าวิ่งไปตรงนั้นมันไม่ใช่มีหมาตรงนั้นหรอกหมาอยู่ตรงนี้ไอ้โง่ เห็นแวบๆอ่ะ กูเดินมาจากไหนวะ กูเดินมาจากไหนวะ หมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ จากไหนวะ กูถามว่าจากไหน หมามันอยู่ทางไหนวะ เมื่อกี้กูเดินมาตรงนี้แหละสู โอ้ปัดปัดปัดจุดโช กูเดินมาตรงนี้แหละ ทุกคนเห็นบ่ ตอนแรกไอ้เดินมาตรงนี้ ทุกคนเห็นหรือเปล่าตอนแรกพี่เดินมาตรงนี้ แล้วอยู่ๆหมามันก็เดินหายไปเลย พี่บอกแล้ว โลกนี้มันมีอะไรที่เงื่อนงำ ที่ซ่อนอยู่ที่เองไม่รู้อ่ะคุณดู เงื่อนงำมากๆ มันจะเงื่อนงำทำไมวะ เอาเป็นว่าคลิปมันนานเกินไปแล้วนะครับผมก็ ขอโทษคนดูแล้วกันนะถ้าคลิปนี้EP ที่ 5อาจจะไม่สนุกสนานนะครับก็ขออภัยในที่นี้ด้วยละกันนะครับ ก็ตัดคลิปเป็นเท่านี้เลยก็ปิดคลิปเป็นเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนดูทุกคน ที่น่ารักคนทุกท่านนั้นด้วยเลยนะครับก็อย่า นะครับผมก็บ๊ายบายบ๊ายบายนอนแล้วแหละฝันดีนะครับทุกคนก็ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้านะครับคนดู บ๊ายบาย
Ayy, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a bean.